หรือ 1,625 ได้เนี่ย ประเมินไว้ได้เลยวันนี้มีโอกาสได้เห็น 1,680 ค่ะ
1,580
1,580 ค่ะ
โอ้จะทะลุ 1,600 เหรียญลงมาเลยเหรอฮะคุณพวันครับ
คือเมื่อวันศุกร์มันก็ทะลุลงมาแล้ว แต่มีแรงซื้อกลับขึ้นมานะคะ เมื่อวันศุกร์เนี่ย low อยู่ประมาณ 1,598 US ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ
โอ้ครับ
แล้วก็ rebound กลับขึ้นมายืนอยู่เหนือ 1,609 เมื่อเช้านี้มีแรงซื้อจาก 1,609 ขึ้นมายืนอยู่ระดับ 1,615 16 ก็ไปไม่ผ่านค่ะ ก็ย่อลงมาก็เชื่อว่าแรงซื้ออาจจะยังไม่ค่อยเยอะ แต่ต้องดูค่ะหลังบ่ายๆยุโรปจะทำยังไง ถ้าแรงยุโรปยังพอมีซื้อเข้ามาเนี่ยก็ยังหลักๆให้นักลงทุนตั้งเป้าไว้ที่ 1,620 25 ค่ะ ผ่านคือผ่านไม่ผ่านคือมองเป็นเทรนขาลงค่ะ
ตอนนี้ทองเป็นเทรนขาลงที่ค่อนข้างชัดเจนเหรอครับคุณพวันครับ
คือถ้าอยู่ใต้ระดับ 1,625 ค่อนข้างชัดเจนค่ะ เพราะว่ามันเป็นโลเมื่อหลายเดือนก่อนนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเวลาโลลงมาระดับเนี้ยมันเร็วมาก 1,625 แวบเดียวแล้วก็กลับขึ้นไป แต่ตอนนี้ลงมาแล้วยืนค่อนข้างนานแล้วก็ยังไม่สามารถผ่านขึ้นไปได้เนี่ย ประเมินได้เลยว่ามีโอกาสที่จะลงอีกอะค่ะ
อืม นะฮะ
แต่ฉันเชื่อว่าน่าจะมีแรงซื้อเข้ามาอีกสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะพยายาม
อืม
test 1,620 อีกสักรอบหนึ่งก่อน ถ้าไม่ผ่านถึงจะมีการย่อค่ะ
แม่ก็เรียกว่ารอบนี้ทองคำเหวี่ยงลงมาแรงนะฮะผู้คนก็ปิดดอยกันเยอะไหมครับคุณพวันครับ
เยอะค่ะ โดยส่วนใหญ่นักลงทุนก็ปรับตัวค่อนข้างเร็วนะคะ เพราะเราก็มีการประเมินกันอยู่แล้วว่าถ้าหลุด 1,625 ให้เปลี่ยนวิธีการลงทุนนะคะ
อืม
คืออาจจะถัวเฉลี่ยต้นทุนหรือว่าอาจจะรอซื้อจากข้างล่างขณะที่ลงไป 1,600 ต้นๆแล้วก็ rebound กลับขึ้นมาก็ถัวเฉลี่ยทุนเดิมแล้วก็ออกอะค่ะ คือการย่อครั้งนี้ต้องดูค่ะว่าแรงซื้อจะเข้ามามากแค่ไหน เพราะว่าถ้าหลุด 1,600 ทุ่นๆลงไปเนี่ย ระดับที่ 1,580 เนี่ยรับอยู่ไหม ถ้ารับไม่อยู่ระดับถัดไปคือ 1,550 ค่ะ
แม่โอ้โหจาก 1,508
เหมือน กับทองคำจะได้ความน่าสนใจไปชั่วขณะอาจจะเป็นเนื่องจากช่วงหุ้นเนี่ยสามารถทำกำไรได้ค่อนข้างเยอะ อันนั้นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะแต่ YLG ก็เชื่อว่าสักพักหนึ่งพอทุกอย่าง ลงเร็วมากจนน่าสนใจแล้วเนี่ยก็ทองคำน่าจะมี rebound กลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งคงจะต้องไปหาจุด low อีกครั้งหนึ่งก่อนนะคะ
แหม่กลุ่ม G20 ประชุมที่มอสโกออกคำแถลงการไม่ได้ กดดันหรือไม่ได้ปรามญี่ปุ่นกับสหรัฐเรื่องค่าเงินตรา currency war เลยเนี่ยตรงนี้จะส่งผลยังไงต่อไปครับคุณภวันครับ
คือต้องดูค่ะว่าหลังจากนี้ต่อไปเนี่ยจะมีการแข่งกันลดค่าเงินอีกไหมถ้าไม่มีเนี่ยอันนี้ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วย support ได้แต่ถ้ายังมีการช่วยกันลดค่าเงินอีกเนี่ย ทองคำก็อาจจะด้อยความน่าสนใจไปเพราะว่าไปเล่นเป็น currency น่าจะทำกำไรได้มากกว่าค่ะ
แหมนะฮะก็กลุ่ม G20 นึกว่าจะออกแถลงการแรงๆมาปรามญี่ปุ่นนะฮะแต่ไม่กล้าแตะญี่ปุ่นนะฮะก็เลยโอ
เกิน นิด้เดียวค่ะ
เกินนิดเดียวนะฮะญี่ปุ่นก็บอกอย่างนี้ก็สบายเช้านี้เงินเยนก็เลยทะลุขึ้นมาอีกนะฮะ ก็อ่อนตัวลงไปอีกนะครับค่าเงินเยนนะฮะ
ค่ะ
คุณพวันครับแล้วสถานการณ์ถ้าเป็นอย่างนี้ในเชิงของนักเก็งกำไรเนี่ยเขาควรที่จะปรับตัวยังไงดีครับ
ก็มีสองนัยยะนะคะถ้ามีการ rebound ขึ้นมาอีกหนึ่งครั้งที่ระดับแนวต้านเนี่ย
อืม
ที่ 1,620 25 อาจจะ short ลงมาแล้วก็มาปิดสถานะแถว 1,600 เพราะว่า 1,600 เป็นจุดแรกที่ rebound ตอนวันศุกร์นะคะอาจจะต้องมีการ test อีกสักรอบสองรอบก่อนที่จะเบรกลงไปแต่ถ้า test ตรงแถวระดับ 1,600 แล้วยังสามารถ rebound กลับขึ้นมาได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นรับต้านระดับ 1,600 1,620 จนกว่าจะเบรกซิกใดซิกหนึ่งถึงจะมองว่าถ้าหลุด 1,600 ลงไปแล้วเนี่ยระดับต่อไปคือ 1,600 1,580 แล้วก็ 1,550 เป็นถัดๆไปอะค่ะ
อืมนะครับก็
แต่เรามองว่าช่วงนี้ข่าวที่จะสนับสนุนให้ทองคำปรับตัวขึ้นเนี่ยมีค่อนข้างน้อยนิดนึงอะนะคะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็น การประชุมของทางซีกอเมริกาหรือว่าข่าวตัวเลขของทางอเมริกาโดยส่วนใหญ่เนี่ยเหมือนกับตัวเลขจะดีขึ้นเรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นการเป็น job claim ก็อย่างศุกร์ที่ผ่านมา jobless claim ก็ตัวเลขก็ดีขึ้นก็เป็นตัวหนึ่งที่กดดันทองคำให้ย่อลงมาอย่างที่ดิฉันประเมินไว้ที่สัปดาห์ที่แล้วนะคะถ้าการย่อของทองคำเนี่ย
อืม
ในช่วง Dragon Week เนี่ยย่อลงไม่ลึกโอกาสที่มันจะดีดตัวกลับขึ้นมามันก็จะมีมากขึ้นแต่ถ้าย่อลงลึกเนี่ยโอกาสที่จะดีดตัวกลับขึ้นมามันก็คงจะยากนิดนึงคงจะต้องใช้เวลาอย่างช่วงจีนเนี่ยถ้าเมื่อเช้านี้จีนซื้อขึ้นมาแล้วสามารถดีดขึ้นมาอยู่เหนือระดับ
อืม
1,620 ได้ก็เราก็มองว่าโอเคค่อนข้างที่จะปลอดภัยมีโอกาสที่จะไปต่อแต่ดูเหมือนแรงซื้อจะเข้ามาน้อยมากอะค่ะ
อืมรู้สึก
ยังไม่สามารถต้านแรงขายได้เพราะฉะนั้นเราก็ประเมินว่าโอกาสที่จะกลับมาเทส 1,600 อีกรอบน่าจะเห็นค่ะ
คือ เมื่อเช้าก็พยายามซื้อดันขึ้นมานะแต่ดันขึ้นมาได้แค่
ค่ะใช่ค่ะ
7-8 เหรียญเท่านั้นเองนะครับก็ถูกเทขายลงไปครับ
ค่ะ แรงซื้อไม่เยอะและยังแถมวันนี้เป็นวัน President Day นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่อเมริกาก็หยุดอีกแล้วอะค่ะ
ของอเมริกาวันหยุดนะ ครับ
ค่ะ
ก็เรียกว่าอเมริกาหยุดวันนี้จีนเปิดนะฮะจีนเนี่ยเป็นโอกาสดีที่จะดันทองขึ้นแต่ดันขึ้นมาได้
ค่ะ แต่แรงมาไม่ถึงค่ะ
แค่ 8 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เอ้ยนะฮะแหมเอ้าก็เราเองก็เป็นห่วงนะฮะบรรดานักลงทุนทองคำนะครับ ก็จะต้องแนะนำแล้วก็พยายามป้องกันความเสี่ยงนะฮะไม่ให้เกิดสภาวะขาดทุนหรือว่าอะไรนะฮะจนเกินไป
ค่ะการลงทุนในทองคำณช่วงระดับสั้นๆเนี่ยนะคะไม่ควรลงทุนด้วยปริมาณเยอะๆควรลงทุนด้วยปริมาณที่สามารถเข้าเร็วออกเร็วได้อันนี้น่าจะเป็นการปลอดภัยที่สุดเพราะว่าเราก็ต้องดูว่าหลังจากที่หลุด 1,600 แล้วเนี่ยจะปรับลงมาเป็นเทรนขาลงเลยไหม
อืม
ในระยะสั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนด้วยปริมาณเยอะๆเวลาจะกลับตัวอาจจะช้านิดนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ดิฉันเคยแนะนำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคือแต่ละระดับให้ทยอยเข้าแล้วก็ทยอยออกเพราะฉะนั้นเราจะสามารถปรับพอร์ตได้เร็วขึ้นนะคะ
นะครับก็เอาละครับทองคำก็โอ้โหแท่งดำยาวนะฮะลงมา28เหรียญนะฮะเมื่อวันศุกร์นี่เรียกว่าลงมาเขย่าขวัญเลยนะฮะ มาข่มขวัญคู่ต่อสู้เลยนะครับก็เอาละครับเราก็คงจะต้องติดตามดูเห็นวันพุธนี้20
ค่ะ
กุมภาจะมีรายงานของเฟด เป็นมินิทของเฟดออกมาใช่ไหมครับคุณภวันครับ
ใช่ค่ะ FOMC Minute ค่ะมีการแถลงข่าวสภาวะเดือนมกราที่เขาผ่านมาเศรษฐกิจโดยรวมเป็นยังไงแล้วมีนโยบายทางการเงินอะไรออกมาบ้างก็ต้องจับตามองค่ะจะมีไฮไลท์2ตัวที่น่าจับตามองคือวันพุธแล้วก็
อืม
ของกนง.วันพุธเหมือนกันจะมีการประกาศ
อ่า
อัตราดอกเบี้ยซื้อพันธบัตรคืนเนี่ยต้องดูค่ะว่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยไหมอะค่ะเพราะฉะนั้นอันนี้2ตัวนี้ก็จะมีผลกับทองคำค่อนข้างเยอะค่ะ
ใช่เลยครับวันพุธที่20 กุมภานะฮะต้องจับตามองนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณภวันมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณวิสุทธ์ครับ
ฟังแล้วก็แหม
2 วันนะฮะ2วันสำคัญนะคือเนี่ยวันที่20
เลย
กุมภาพันธ์วันพุธที่จะถึงนี้นะฮะคุณวิสุทธ์
อ่า อ่า ครับประชุมกนง.
มี2 เรื่องครับ2เรื่องเรื่องที่1 FOMC Minutes นะครับ
อืม
อันนี้คือรายงานของเฟดนะฮะของ FOMC ว่าจะยังคงผ่อนคลายการเงินอัดฉีดเงินต่อไหมนะครับแล้วก็มองทิศทางเงินเฟ้อเป็นยังไงเศรษฐกิจอเมริกันฟื้นหรือยังการจ้างงานดีขึ้นหรือยังเฟดนี่หลังๆนี่ไม่ได้ เป้าในการทำงานไม่ได้อยู่ที่การคุมเงินเฟ้อฮะแต่เป้าในการทำงานคือดันให้คนว่างงานน้อยลง
อืม อ่าเอา
ลดจำนวนคนว่างงานในอเมริกา
อ่า
ส่วนของไทยก็ต้องจับตากนง.ไทยนะฮะว่า
20นี้เหมือนกัน
คุณประสานไตรรัตน์วรกุลเนี่ยผู้ว่าแบงก์ชาติจะลดดอกเบี้ยไทยลงมานะฮะจาก 2.75% จะลงมา1 notch เนี่ย1ขั้นเนี่ยเหลือ 2.50 หรือไม่นะครับซึ่งตอนนี้ดูจากสภาพการที่คำสัมภาษณ์ของคุณประสานไตรรัตน์วรกุลผู้ว่าแบงก์ชาติแนวโน้มอาจจะไม่ลดนะคุณพิสุทธิ์ นี่ฮะประสานชี้สบู่ต่างยี่ห้อลดดอกเบี้ยไร้ผลนะฮะคุณพิสุทธิ์ นะประสานชี้คิดต่างคลังเป็นเรื่องปกติเพราะว่าเป็นสบู่คนละยี่ห้อแหละฮะระบุมองสบู่คนละยี่ห้ออันแด่แม่พี่ประสานเดี๋ยวนี้นี่สำนวนโมหะไร้กาศนะฮะ อ้าวเหตุดอกเบี้ยต่ำอาจเกิดภาวะฟองสบู่ในประเทศได้เช่นกันส่วนเงินไหลเข้าต้องขึ้นอยู่กับต่างชาตินำเงินมาลงทุนอะไร เผยผลการศึกษาธนาคารกลางส่วนใหญ่จะพิจารณาความเสี่ยงของแต่ละประเทศเป็นหลักนะฮะย้ำการขาดทุนของแบงก์ชาติยังไม่ต้องรบกวนงบประมาณและเงินภาษีของประชาชนแหมโอ้โหนี่ยังเชื่อมั่นเต็มเปี่ยมเลยนะขนาดถูกการเมืองบีบอาจารย์โต่งบีบคุณโต้งบีบขนาดนี้นะดร.
อืม อ่า
ประสานนี่ไม่ยอมแพ้ฮะเอ้าก็ผู้ว่าแบงก์ชาตินี่คุณสมบัติขั้นที่หนึ่งต้องแข็งไว้นะฮะแต่ว่าจะแข็งได้แค่ไหนทนแรงบีบได้แค่ไหนนะก็ต้องติดตามดูวันพุธนี้แหละครับเอาละครับเดี๋ยวเราพักเบรกกันสักครู่นะฮะคุณพิสุทธิ์ครับ
อืม ครับ
แล้ววันนี้ช่วง2ก็ยังมีอยู่นะฮะช่วง2นี่ วันนี้ไม่มีรายการ SME Today นะฮะผมก็จะวิเคราะห์ต่อแล้วก็อาจจะมี